เอาจริงเลยเนี่ย อุ้ยหล่นเอาไปวื้น ไม่มีลมจักแอะเลยเว้ย
ปลากระป๋องดีที่สุด
ง่ายสุดเลย
เหมือนเขาว่ามันจีมาอยู่ในฝน
หล่นเอาเนาะเป็นตึกเลยอุ้ย
นี่ครับ ไงล่ะ นี่ โอ้ย คันโกงครับ อุ้ย มีตัวหรือเปล่ามีตัวหรือเปล่า โอ้คันโกง อ๋อ คันนี้ก็ติดครับผม นี่ โอ้คันหัวคันโกงครับ ปลายาดวบยาบดวบยาบครับ เอาดิเอาดิ นี่เต็มเลยครับผม โอ้ วันนี้เต็มอีกแล้วครับผม อ้าว สรุปผลงานครับผม7 ตัว สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมพานไก่และ เจกบและพานผลครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
วันนี้มีหน้าใส่เบ็ดกันครับผม เหยื่อเขียดเหยื่อเขียด
มีหน้าใส่เบ็ดกัน
เบ็ดคนละ 30คันครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่า แต่ว่า
มีรุ่นอยู่ดอก
พานผลมาใส่เหยื่อเพชรแมงซอนใดครับ
ปลาตีบุมบุมบุมลุยปลาตื่นน้ำไหมเมื่อวานฝนตก
เอา ปลาตีปลาตื่นมาใหม่ เมื่อวานฝนตกครับผม ไปครับผม เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ
ค่ำแล้วไป
ไปไปไป
ขอติดตามผลงานครับ
โรโร มาครับผมคันแรกของผมใส่ ข้างหน้าอ่างนี่แหละครับผม เหยื่อเขียดเหยื่อเขียดตรงนี้ไม่ค่อยตีเท่าไรแต่ว่าหมาย สวยครับตรงนี้ โอ
ดีแน่เห็นมีบาปอยู่เด้อ
้ พอได้พอได้ครับ หมายนี่พอได้ พี่ใจมาใส่ตรงนี้ครับผม2 ตัวติด2 ตัวน่ะ คันเดียวติด2 ตัวนะครับผม
เออเนาะคันเดียวที่สองตัวเนาะตรงนี้เนาะ
นะครับหลอกพันผลใส่นั่นแหละครับ
อันแรกครับผมหวานๆเลยวันนี้
เอาครับ นี่
ไปต่อครับ
เบ็ดกอด รอยเบ็ดเต็บ เบ็ดพี่ไก่ครับผม เมื่อคืนไปจับเขียดมาฝนตกริมๆ พอได้มาจัก60 ตัวนี่แหละครับผม ทำให้เขาท่าสงสัยจะได้ทอดแหละ ทอดเขียดเลยครับผม มา มัน อันสองไว้ตรงนี้แหละครับผมนี่โอ้ย ปลาระบูประวาบเลยครับ มา โอ้ นานๆที่ได้ออกมาใส่ครับ เลยครับผม ไปอีกไปอีกครับ ตรงนี้เชิงมีกำครับ ไปโลกำนะ ต้องทำเวลาครับ เบ็ด30ครัน เรียบร้อยครับไปครับ โอ้มือตึบเลยครับผม ใส่เซ็ตเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปสมทบกับพวก พันทั้งสอง ไปครับผม
เราจะตั้งแคมป์กันตรงนี้ ไหลยุงก่อน พรานไก่หัวเข่ามาอยู่ใช่ไหม
โหมาครับแต่ไม่มีกับเขา
นี่
ก็ว่าจะมาหาตั้งนานหน่อย
เมื่อกี้เขาขาดึงหยวบหยวบกันว่าเดี๋ยวมาทำกับเขาอีกหน่อย
โอ้
รุด
ย นี่เอ้ายังมีรุ่นเลยเลยแล้วก็
ถึงคันแหลกเลยหยวบหยวบหยวบเลยมัวแต่ หาไฟหานั่นกลัวพี่น้องมองไม่เห็นมันมืด ถ้ารีบไปเอาก็จะได้อยู่แต่ก็กลัวอยากถ่ายพี่น้องดูด้านเนาะ ไปถึงเอ้ยหลุด แต่จะเป็นปลาช่อนหน่อยนึกว่าปลาหมอใช่ไหม
นี่
มันยังไม่ใช่ตัวใหญ่
มันต้องโอ๊ะโอ๊ะใช่ไหม ต้องตัวโอ๊ะโอ๊ะหน่อยนี่
เอาหมดแหละ
เอ๊ะ กับเขาไปฮะ
เอาไอ้กินข้าวอะไรจริงๆ
หอยดิ
กินข้าวเปล่าวะ เฟรมหิวแล้วนั่งพักยังกัน
วังน้ำบ่อหนาอีกแล้วครับท่าน
มาครับผม
เฮ้ยโอ้ลืมเรียกเจ้าที่เฮ้ย
โอ้ไม่เป็นไรดอก
เด้อ
ตายแล้วผมผ่านไปแล้ว หมานคนเดียวซะวะนี่
โอ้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 เด้อโอ้โอ้
เอาไม่ใหญ่ดอกจัก3 ขวดดีก็พอเนาะ จัก3 ขวด
รู้กัน
เอาจัก3 ขวดจัก5-6 ตัวนี่ก็เอาแล้ววันนี้
โอ้
มีแห้งมีแห้ง
เดี๋ยวนั่งคุยกันสักครู่เด้อครับเด้อเดี๋ยวก็พยายามเบ็ดกัน
ครับผม ได้เวลาพยายามเบ็ดแล้วครับผม
เดี๋ยวเวลากลับบ้าน
เชิงนักเชิงนัก
อุ้ยแอบนักโคตรวันนี้
โอ้ แอบ เชิงแอบหลายเด้นี่
เซียนกบไปแล้วครับทนไม่ไหวรอไม่ไหว เซียนกบเขาไม่แอบกับผมแอบกันอยู่สองคน
<laughs> โอ้ย เอาหมวกใครแล้วนี่
ไป พยายามเบ็ดจังหน่อย ต้องหมวกผมอยู่ไหนวะเนี่ยน้ำข้างลงหัวเป็นวัดตายหมดเลย
ไปครับผม ไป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  ไหน
ดีแล้วมาดู
ไหนไหน
จะไม่เห็นดินเหรอ
โอ้ย ทำไมเหนื่อยเด็ กูมารอผมไม่นี่น่ะ
เฮ้ยโอ้ไม่ใช่โอ้ก้มจริงๆเนี่ย เฮ้ยโอ้มีโอ้ไม่อยู่ โอ้เหี้ยเขียดกันอย่างงี้เดี๋ยวกินแล้วมันชอบรุดครับแต่เป็นแมงซ้อนนี่ไม่เหลือเลยเนี่ย
เสียงหอบเลย โอ้มันรอกันเว้ย
ไม่รู้ก็มันก้มก็เห็นหรอ
โอ้ย
คันก้มจะไม่คิด
ตายตายอย่างงี้ไปครับผม
คันก้มจะไม่คิด
โอ้ย ผ่านผลเล่นผมแล้ว
เดี๋ยวเป็นเดียวไป
โอ้ย
ที่ได้อยู่
โอ้ยรุดครับผม นี่สาววิ่งมา หาช็อตให้พี่น้องสักหน่อย ช็อตรุดครับไม่ใช่ช็อตเด็ด โอ้ย
พรานไก่นี่
เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมเสียนกบ ก็ยามเบสเซตก็จะกลับแล้วครับผม จังหวะ ขอตัว เหลือผมแหละเดี๋ยวไปยามเบ็ดกันครับผม ไปครับผม คันนุ่มๆครับผม จะมีตัวไหมเนาะ โอ้ย มีตัวครับผมรุด โกงเดือคันครับ เสียดายครับ เอาเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผมว้าวคันนี้คันโกงเลยครับผม อุ้ยเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ จะมีตัวไหม มันจะรุดไปเร็วก็ไม่รู้ครับ คันโกงลิบเลยครับ มีตัวจะน่า โอ้มีอะไรครับ เอาเละ เหี่ยวอีกแล้ว โอ้คันนี้คันแบบนุ่มๆครับผม เอาเร็ว เต็มเหล็กแหกมันครับผม นี่ คันนุ่มๆครับ เอาเดี๋ยวผม ไปยกมาให้ดูครับผม ว้าว เต็มเหล็กแหกมัน เอาเหยื่อกันครับผม ใส่สวยครับใส่สวยใส่ กินอยู่ครับ นั่นแรงด้วย ตัวใส่ตรงตะเกียวครับผม โอ้ อะไรมันหยบหยบหยบยาบครับผม เฮ้ยนั่น พายาหยบยาบหยบยาบครับ เอาเร็วเอาเร็ว นี่เต็มเลยครับผม ว้าว สวยเลยครับผมสวย ลุกแล้วลุกแล้ว
โอ้
โอ้
โย
ผ่านผลมาพอดีครับผม
มาพอดีเลย
โอ้
หมานแท้
เอ้า ขึ้นไม่ได้
หมานแท้
เอ้ย
โอ
เกือบรุดเกือบรุด
้ ฮะ
นี่
โอ้
วิทเดียวนี่น่ะ
มันกินหลกเนาะ เอ้ยกับรุดโอ้โห ตายแล้วผมได้ตัวเดียวเองแต่น้อยกว่านี้อีก
นี่ อ๋อนี่
ตัวที่เท่าไรแล้วนี่
ที่สองพี่
ว้าตายแล้วตายแล้ว
ยังเหลืออีก หาหกคันยังไม่ยามเลย้
นี่ โอ
เอ้ย เอามีผลงานในท่าน
เนี่ย
ลองได้ชมครับ
เห็นไหมนะมุมก็ โอ้โห
นี่ ยอดครับ
หมันผมอีกผมได้ตัวเดียวน้อยกว่านั้นอีก
นี่ เท่านี้ไหม
ใหญ่กว่านั้นจักหน่อย
นี่มีโฆษณาด้วย ไปแล้วนี่ ผ่านผลมาพอดีเลยครับ โอ้
ไปลุ้นกันต่อแล้วก็กลับไปนอน
ไปลุ้นกันต่อครับผม โอ้ ใส่ไป คืนครับผม เอาครับผม คันนี้มีเสียวอีกแล้วครับผม โอ้สงสัยผ่านผลมาสงสัยจะหมานครับ
คนประมาณนะเฮ้ยนี่นะนี่นะ
นั่น อู้ ดิ้นด้วย
ไหน
ว้าย
ไหนโอ้เออเอา
ดิ้นไว้นั่น เฮ้ สุดติ่งแล้ว
ตัวที่สามด้วยนี่ทำไมรุด
โอ้แข่งกันเลยนี่นี่
โอ้มจงหลุดจงหลุด
อุ้ยอุ้ย ใหญ่ไหม โอ้ทำกันเลย
ปลารุ่นเดียวกัน
นั่น
ปลาดมันลุกคักเทพันไก่
ขอทะเลาะทีเนี้ย มือติดดิวิน โอ้วินเลย เกือบฉีกเกือบฉีก
วินอีกแล้ว
นี่เต็มที่สามครับผม โอ้ปลากินลกครับ แน่นอนเลย ต้องใส่มันนี่ผมจะหมานเติมเลย มาอีกเด้ออีกเด้อ ที่นี่
หลอกชาวอีกแล้วเนี่ย
รุ่นแข่งรุ่นขามาเด้อ ไม่น้อยไม่ต้องมาหรอก
เฮ้ย คุณหน่อยไปหาของผมก็ได้
มันกระโดดข้ามโค้งมันได้ดอกพี่ <laughs> รุ่นโลรุ่นอะไรกันมา อัน นี่ดีกว่าวะโอ้
เฮ้ยกำลังจะกินเนี่ยกำลังจะกิน
นี่
อย่าไปส่งมัน
โอ้ ป่าคันนั่นอะไรตัวหนึ่งนี่นั่น
กันตรงข้ามอ่ะเออ
คันนั่นดิ
โอ้ยปลาลูกคอกเอ้ยทั้งนั้นปลาลูกคอกรุ่นเดียวกัน
ไปครับผมเอาครับเดี๋ยวไปยามอีก 4-5 บอลครับ ที่ยังไม่ได้ยามมา โอ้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  นี่ครับ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ของเขาพอเลยครับผม ใส่สวยด้วย เห็นไหมครับผมแต่ว่าตายแล้วครับผม
โอ้
โอ้
มีแต้มเหรอ
มีเต้มอีกแล้วครับผม
โอ้โห เขา
อ้าว
ยอดแท้ top form top form โอ้จริงๆด้วยใครเลี้ยงเจ้าที่คนนั้นได้เว้ย
ของเขาเพาะเลย พี่ไม่เลี้ยงเนาะ
เออไม่ได้เลี้ยงเจ้าที่อ่ะแย่เลย
ตายด้วย อุ้ยตัวใหญ่ด้วยนี่
เออเฮ้ย
นี่ครับผม โอ้โห เห็นไหมเนาะ สวยครับ ตายแล้วครับผม สงสัยกินตั้งแต่1 ทุ่มเลย
โอ้ผ่านใจตัวใหญ่กับผมครับ
อ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวใส่เหยื่อครับ ว้าวว้าว4 แต้มครับตอนค่ำ
Top form top form
สุดยอดไหมแล้ว ตัวสุดท้ายใหญ่สุดครับ
เออ
นี่ครับผมผลงานตอนกลางคืน4 แต้ม พอได้ตำน้ำพริกครับผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวลุ้นกันตอนเช้าครับผม ตอนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับผม ลุ้นกันตอนเช้าครับ สวัสดียามเช้าครับผม ก็มา กูเบสครับผมวันนี้ฝนตก ใส่ชุด กันฝนมาครับผมวันนี้โอ้ จากพวก2,000มายังครับผม พันผลเซียนกบครับผม ดูเบสกันเลยครับผม โอ้ ผมใส่ไปตรงนั้นครับเอ้า นั่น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  โอ้มาถึงกันหมานเลยครับผม โอ้ ถึงกับหมานเลย ครับผมดินต้มๆเลย ถึง รุดเด้อให้พี่น้องได้ชมกันเด้อ นี่ครับ ไงล่ะ นี่ โอเคครับผมมาแล้วมาแล้ว ฝนริมครับวันนี้ บรรยากาศดีๆ แต้มแรกเรามาแล้ว สวยงามครับผม อย่าปวดข้างบนครับผม ถึงก็ได้ตัวเลยครับหมาน สุดยอดแล้ว เขียดอีโมนี่พอใช้ได้ครับผมเมื่อคืนได้ไป4ตัวครับ ร้อยครับผมเดี๋ยวใส่ถุงตะเกียวกันเลย ใส่ถุงตะเคียวแล้วนับ1โอเคครับ ไป โอ้เสียงกบมาแล้วครับผม โอ้ มาสากันเท ไปอยู่ตรงไหนมาครับผม
โอ้ยเพิ่งจะมาครับ
โอ้
สวัสดีตอนเช้าครับ โอ้ยฝนตกที่บ้านอย่างแรงเลย
เนี่ย ว้าวว้าว ขนุนคันโกงครับผม ขนุนคันโกงครับ อุ้ย มีตัวหรือเปล่ามีตัวหรือเปล่า อู้คันโกง อ๋อ คันนี้ก็ติดครับผม มาอีกหนึ่งเต็มครับ เอาไปตรงนี้ครับผม เดี๋ยวดูคันนี้ครับผม เฮ้ยคันนี้ ไหนหรอไหนหรอ ไม่เห็นดินหรอ เห็นมีดินหรอ ผมคันมานี่เลย นี่ครับคัน โกงมานี่เลยครับผม เห็นมีดินหรอ ไปตั้งกล้องครับผม มาครับผม มาดูกันครับ โอ้คันโกงมันนี่เลยครับผม คันโกงมันนี่เลย ของคันของคัน โอ้เห็นค้างครับเห็นค้างแล้ว โอ้ ไม่คิดยินแท้ ไม่คิดยินแท้ โอ้ ได้ตัวได้ตัวหมานครับหมาน หมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว โอ้โหอย่าดิ้นเด้ออย่าดิ้นเด้อ นี่ครับ ใส่สวยกับใส่นี่ หมานหมาน สองคันซ้อนเลยครับ นี่ เอาเดี๋ยวไปปลดกันครับผม โอ้โห นี่ครับผม สองคันซ้อนเลย ยอดครับสุดยอด มาแล้วมาแล้วสองคันเลย คิดว่าจะไม่กินครับผม วันนี้ฝนมัน ละลืมด้วย ว่าจะมันลูกฝนครับผมปลา โอ้ ก็ยังดีว่ามีตัวครับผม สองแต้มเลยติดกัน ข้างๆกันเลยครับผม ไม้เนี่ยมันเป็น ท่อน้ำครับผมติดท่อน้ำไหล ที่รอยไมโครเขาจุดมาเป็นกระเป๋าครับ ผมว่าแล้วไม้นี่มันต้อง มีทีเด็ดครับผม ส่วนมากปลามันจะลบมา อยู่ใน แอ่งนะครับผมเดี๋ยวก็ ต้องมีตัว ตัวนี้สวยเลยครับผมใส่นี่ นี่ สองตัวครับผม โอ้โห ไปครับผม เดี๋ยวไปเก็บกันต่อครับ ยังเหลืออยู่ 1 2 3 4 คันครับผม มีรุ่นอีก4คัน โอเคครับไปครับ ใส่ถุงตะเคียวครับผม โอ้ หมาเต็ม หนึ่งเต็ม ของเต็ม ว้าว้าว้า ครับเดี๋ยวไปดูคันนี้ครับ คันสุดท้ายแล้วครับผม คันสุดท้ายเป็นยังไง เดี๋ยวเก็บไปสรุปผลงาน ว่าพานคนไหนได้ หลายกันครับผม รอลุ้นพันผลครับพันผลกำลังมา แต่เซียนกบก็กูเสร็จแล้วครับผมรอแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นผลงาน รวมครับผม ล้างกันเบ้งนะครับผม ทำความสะอาดสักหน่อยครับ เดี๋ยวจะกรอบไวผุไว มัน ผ่านผลก็มาแล้วครับ ไหน โอ้โหทำไมหมองตึงๆนี่สุกโอ้ เฮ้ย โอ้
ก่อนหินมั้ง
นี
ได้ตัวนึงครับได้ตัวนึง
่
ไม่เหี่ยวกับผมครับ
ยัง <laughs> อันนี้
ของผมครับ ปลาไหลเงาครับผม
โอ้เขาเรียกว่าปลากระจก
ปลากระจกครับปลาไหลเงาครับผม
กินเหี้ยวไหมนี่
โอ้ย
โอ้เช้ารอบเช้ากินเหี้ยว โอ้
เป็นธรรมดา
เอาครับผม
แย่
ครับผมครับ การหาอยู่หากินมันก็มีบ้างเนาะ
เออ มันต้อง
อย่าเสียใจไปเลยเนาะพันกบเนาะ
โอ้ยเมื่อคืนผมก็พอได้ต้มอยู่
หมานเด้งไม่หมานเด้งก็ว่ากันไป
<laughs> มันดึงไม่มันดึงเนาะ
แต่ธรรมากับพานไก่นี่อย่างนี้แหละมันงำกันเอง
สู้ไม่ได้ใช่ไหม
นี่ <laughs> หยำ
วันหลังจะไม่ชวนละ
<laughs> โอ้ชวนตั้งนี้เถอะ
ว่าเล่นเด้อ เห็นเพื่อนได้ผมก็ดีใจ
นะครับเดี๋ยว ฮะ
เห็นเพื่อนได้ผมก็ดีใจ
นี่
ผมก็เป็นกับสภาพอากาศดานเนาะ
มัน
เกี่ยว
ก็เกี่ยวได้ครับ
เกี่ยวเนาะ
ฝนตกนี่ผมไม่ค่อยได้ปลาดอก แต่ไหนแต่ไรมาเลยแหละถ้าฝนตกนี่เมื่อเช้านี่ผมว่าแล้วตื่นเช้าขึ้นมาฝนตกโอ้ยตายแล้วเหี่ยวอีกแล้วฉันแล้วได้ตัวนึงนี่ถือว่าดีใจเลยดิ
เดี๋ยว
เนอะ
แต่ก็บ้านแรงกว่านี้นะน้ำโขงเนี่ย
เนี่ย
นะครับเดี๋ยวไปเก็บของกันครับผม
ไปกลับบ้านกลับสายแล้ว8 โมงกว่าแล้วนี่
9 โมง
เก่าเลย
เอาครับผม มาสรุปผลงานกัน ผลงานโอโอวันนี้สุดยอดแล้วของผมนี่
วันของพรานไก่
<laughs> นานๆทีได้ออกครับผม
ผมก็ได้2 ตัวสำคัญนี่แหละครับอยู่กับบ้าน่เนาะ
นี
ก็ใหญ่อยู่นะถ้าดูไก่ เอาอย่าเล่นอีกแล้วพวกนี้
<laughs>
ดวงผมครับ
เซียนเซียน
โอ้ย แม่สุดยอดไหมครับ
ถึงจะเคี้ยวเบา
ถุงกระเทียวเปล่าครับช่วงเช้าครับผม เครียด
ถ้าจะเลย
แต่ว่าเมื่อคืนก็ได้ปลาบูไป2 ตัวอยู่ครับ
เออได้พรานไก่ได้ถ่ายปลาบูเซียนกบไหมถ้าไม่ได้ถ่ายก็ไปดูในช่องกบพาลุยด้วยครับผมครับ
ใช่ครับผม
ไปดูในช่องผมเบิ่งอะไรครับผม
<laughs>
<laughs> แต่ว่าตอนเช้าโอ้ ก็ไม่เปล่าเด้อมีใบไม้อยู่ครับ
โอ้ย เหี้ยวเขาเรียกว่าเหี้ยวนั่นแหละครับแบบนี้เนาะเออ
ครับ
แม่นไหม
ไม่เหี่ยวนะคืนได้อยู่ไหม
เหี้ยวแหละ
ครับผมก็ฝากช่อง กบพาลุยเลยครับผม
ครับผมครับ
แล้วก็ชี
น้องใหม่น้องใหม่
วิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผม
ครับ
แล้วก็ไก่คนหากินนะครับฝากไว้ในใจด้วยนะครับ
โอ้ย
เจอกันคลิปหน้าครับ
จะทำไงวะจะทำไงวะ
พ่อหมอลำ
สวัสดีครับ
<laughs> ครับ
สรุปผลงานครับผม7 ตัว